อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะที่เข้ามารับชมแล้วนะครับผมใครเข้ามาแล้วยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมา stream Cyberpunk กันนะครับ ซึ่งก็เป็นเกมที่ test สเปคสูงๆ หรืออะไรอย่างนี้นะครับ คนก็ใช้เกมนี้เป็นตัว test กันค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราจะมา test เกมนี้กันด้วยนะครับสำหรับเครื่องนี้งบ 75,000นะครับ แล้วก็อยากเห็นความร้อนของ CPU ด้วย ถ้าเราเล่นเกมแบบสุดเนี่ย ความร้อนมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับตัว Intel i7 13700K นะครับ ตัวเนี้ยเราไม่ได้ overclock อะไรนะ คือเดิมๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้ปรับไฟไม่ได้อะไรเลย บอร์ดเนี่ยเป็น Z790 แล้วก็เป็น DDR5 RAM DDR5 32 GB bus 5,600 Corsair Dominator ซึ่งเกมที่เราจะมา test ให้ทุกคนได้ดูในวันนี้นะฮะ นั่นก็คือเกม Cyberpunk แล้วดู frame rate ฮะ ดู frame rate ที่ทำได้ครับทุกคน100เกือบ 200 เฟรมนะครับ ตอนนี้เกือบ 200 เฟรมที่ทำได้ เดี๋ยวเราจะขับไปเข้าเมืองนะฮะ เพราะว่าอันนี้มันอยู่ในที่รกร้างเปล่าเปลี่ยวนะฮะ มันอาจจะแบบไม่ค่อยมีอะไรให้หวือหวาเท่าไหร่นี่ เดี๋ยวเราจะทำให้เฟรมเครื่องนี้ตก
Shitty,
ให้ดูนะ
but something came to me.
โอ้ เออเกือบตาย เดี๋ยวมาดู setting กันก่อนนะ นะครับที่เรา setting ไว้นะฮะ อันนี้คือปรับเกือบหมดแล้ว เมื่อกี้ทุกคนจะเห็นเฟรมอยู่ประมาณ 170 เฟรมนะครับในเมืองแล้ว ก็เนี่ยตามนี้เลยนะครับ แต่ที่เรายังไม่ได้เปิดคือตัวนี้ Raytracing นะครับ ซึ่งคือการสะท้อนแสงเงาของภาพนี่ เราจะเปิดแล้วมันก็จะมีตัว Path Tracing ด้วยนะครับ ซึ่งก็คือเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการ Advanced อีกขั้นหนึ่งอะนะครับ ก็คือมันจะปิดก็ได้หรือจะเปิดก็ได้ แต่ถ้าปิดนะเฟรมมันก็ใกล้ๆเคียงของเดิมนะครับ เพราะว่าเราเปิด DLSS Frame Gen ไปแล้วด้วยนะครับ ซึ่งถ้าปิดเนี่ยเฟรมก็จะได้น้อยลงเพราะว่าตอนนี้มี Frame Gen มาช่วยด้วยนะครับ แล้วก็มาดู frame rate ที่ได้ทีหนึ่งซึ่งโหดูดิ อันนี้พื้นมันเปียกหรือพื้นมันหรือมันเงาหรืออะไรสักอย่างทำไมมันสวยจัง แต่ดู frame rate ฮะ พอเปิดตัว Path Tracing แล้วนะฮะ Ray Tracing Path Tracing แล้วนะครับ เฟรม 90 กว่าเฟรมครับ เดี๋ยวขอยืมรถคนแถวนี้ก่อนนะ นี่เห็นไหมพอเปิด Ray Tracing Path Tracing แล้วนะครับ frame rate ที่เราได้ลดลงไปเยอะมากแลก
Hey there.
กับภาพที่สวยขึ้นมาเยอะมากไหมไม่รู้แล้วแต่สายตาคนแต่ว่า
What were we talking about?
ดูแสงและเงาของตัวพื้นดินะฮะเหมือนตอนนี้เหมือนพื้นมันเปียกน้ำอยู่เนาะมันทำให้ แบบแสงเงาสะท้อนสวยมาก
Clouds could stand to get the same makeover.
นะครับ เมื่อกี้เหมือนเห็นปลาสองตัวลอยอยู่บนฟ้า
Gotta go.
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะลองปิดให้ดู เดี๋ยวจะลองปิด Ray Tracing กับอันนี้ให้ดูนะฮะว่าเฟรมที่ปิดกับเปิดตัว Ray Tracing เนี่ยมันต่างกันแค่ไหนนะครับ
We were talking about.
อันนี้คือ 4070 SUPER นะฮะ 4070 SUPER เฟรมไม่ถึง 100 นะ ถ้าใครใช้ 4060 นี่แล้วปรับแบบนี้นี่คือไม่อยากจะคิด <laughs> นะฮะนี่เห็นไหมมีปลาอยู่มีปลาอยู่ลอยอยู่บนฟ้านะอยู่ภาพโคตรสวยครับนะฮะภาพสวยมาก ตอนนี้เฟรมอยู่เท่าไหร่ทุกคนดู90 กว่าเฟรมนะครับเดี๋ยวเราจะ ลองปิด Raytracing เมื่อกี้ที่เราเปิดมานะครับอ่ะปิดปั๊บก็คือปิดมันก็คือจะปิดทั้งหมดเลยนะกด apply ไปฮะเดี๋ยวมาให้ดูตัวนี้ก่อนนะวิดีโอตัว resolution ของตัวเกมที่เราเล่นอยู่ตอนนี้นะฮะเรากำลังปรับภาพ 2K นะไม่ได้เล่น Full HD นะครับตอนนี้เรากำลังปรับภาพ 2K เล่นอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้เราใช้จอ 2K ในการเล่นนะครับนี่พอเราปิด Raytracing แล้วนะครับเฟรมที่ขึ้นมาประมาณ 80-70 เฟรม 70-80 เฟรมนะครับขึ้นมากว่าเดิมเยอะมากนะครับแต่ว่า ลองสังเกตภาพดีๆนะ ว่าการเปิดปิด Raytracing เนี่ยมันทำให้เห็นความต่างของภาพมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าเอาจริงๆนะ ดูไม่ออก ก็คือเหมือนกับว่าถ้าจะให้ดูออกอ่ะต้องเอามาแบบเอามาเทียบกันตัวต่อตัวนะครับแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยกดปิดเปิดกดปิดกดเปิดอย่างเงี้ยมันดูไม่ออกนะลองเปิด Raytracing กด Apply นะ เฮ้ย เฮ้ยชัด เฮ้ย เฮ้ยต่าง เนี่ย คนละเรื่องเลย เฮ้ยเห็นชัดขึ้นมาจากพื้นที่มันเป็นเรียบๆใช่ไหมอันนี้มันเป็นคลื่นๆเว้ย จากพื้นที่มันเป็นเรียบๆกลายเป็นพื้นคลื่นๆเฉยเลยนะครับ แล้วจากรถที่มันเป็นรถแบบว่าเป็นสีเรียบๆเนาะตอนนี้มันเป็นแบบเงาสะท้อนแบบสมจริงเป็นแบบ
Right, so then what?
รอยบุบนะครับดูดิเป็นเงาของ ความเสียหายของตัวรถขึ้นมาเนี่ยเห็นใครสังเกตดูที่พื้นถนนนะครับ มันจะเป็นคลื่นๆแบบสมจริงนะอ่ะลองจำภาพอันนี้ไว้นะครับเดี๋ยวลองปิด Raytracing นะ นี่เห็นไหม มันคือการเป็นเรียบ smooth ไปหมดเลยนะครับถ้าพอปิดแล้วแต่เฟรมที่ได้สูงขึ้นเยอะถามว่าความสวยของภาพแบบนี้สวยไหมมันก็สวยนะ มันสวยคนละแบบอันนี้คือแบบว่าไม่เวอร์วังมากอะไรอย่างเงี้ยพอเปิด Raytracing อ่ะมันแบบ มันให้ความสมจริงเพิ่มมากขึ้นนะครับ เนี่ยใครที่กำลังมองหาคอมที่แบบจะไปเล่นเกมแบบ ประมาณนี้อยู่นะครับ แบบภาพสวยๆอะไรเงี้ยแต่เกมออนไลน์ไม่ต้องพูดถึงนะครับเกมออนไลน์นี่คือมันสบายสบายอยู่แล้วสำหรับสเปคแบบนี้นะครับ ความร้อน CPU คือแบบ60เองนะแต่ว่า CPU ทำงานแค่ประมาณ 30% เองนะ ความร้อนเขาก็เลยไม่ได้สูงมากนะฮะ ความร้อนอยู่แค่ประมาณ 60 เองนะครับเรามีชุดน้ำด้วยไงแต่ RAM นี่ใช้ไปเยอะมากเลยนะ14 จิกอะ นี่ใครอยากเล่นแบบนี้นะปรับภาพแบบนี้เลยนะครับงบ 70,000 นะครับงบ 70,000 แต่ถ้าถามว่างบถูกกว่านี้เล่นได้แบบนี้ทำได้ไหมทำได้นะครับแต่ว่าจะไม่ได้เครื่องเทพแบบนี้นะครับจะไม่ได้เครื่องเทพแบบนี้แค่นั้นแหละ หมายถึงก็คืออาจจะได้เคสธรรมดา ได้ชุดน้ำธรรมดา อะไรอย่างนี้นะครับก็ตามกำลังงบได้แต่ว่าเฮ้ยถ้าแบบว่าไม่ติดเรื่องว่าเฮ้ยผมต้องสวยงามแบบนี้ชุดน้ำผมต้องมีจอ RAM ผมต้องมีไฟเคสผมต้องเท่นะครับผมบอกเลยว่าทำราคาถูกลงกว่านี้ได้เป็นหมื่นนะครับ ถ้าใครที่แบบว่าไม่ได้แบบต้องการความหลือหราเวอร์วังอลังการแบบเครื่องนี้นะครับมันก็จะทำให้ราคาที่เอาจัดแค่สเปคหลักอะนะครับเอาแค่ความแรงความ performance นะครับราคามันก็จะ soft ลงค่อนข้างเยอะเลยก็จะจัดได้ใน rate ราคาประมาณ 60,000 กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับก็ไม่ต้องถึง 75,000 76,000 แบบเครื่องนี้ก็ได้นะครับใครอยากได้แบบเครื่องนี้นะฮะก็ลองดูเป็นแนวทางได้นะครับอยากปรับเปลี่ยนสเปคเพิ่มเติมตรงไหนหรือว่าเฮ้ยพี่ผมถูกใจแบบเครื่องนี้เลยครับเอาแบบเครื่องนี้ทุกอย่างเลยนะครับก็ได้เลยก็สามารถประกอบให้ได้เลยนะครับราคาคือรวมจัดส่งให้เรียบร้อยรวมภาษีมูลค่าเพิ่มเรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นของใหม่มือหนึ่งชิ้นประกันศูนย์3 ปีเต็มนะครับใครที่เป็นหจก.บจก.หรือว่าเป็นบุคคลธรรมดาที่ต้องชำระภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับก็ขอออกแบบกับภาษีได้เลยโดยที่ไม่ต้องบวกเพิ่มนี่ครับประมาณนี้เนาะนะครับผมยังไงก็ลองสอบถาม inbox เข้ามาได้นะครับผมก็ฝาก BONMECOM2 ไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เลยนะครับใครที่มาดูรีวิวไม่ทันหรืออะไรยังไงก็ อาจจะไม่ได้รีวิวแบบละเอียดอะไรมากมายนะครับก็พอได้ให้ได้รับชมกันพอได้พูดคุยกันแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็น่าจะลากันไปเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมก็ยังไงเดี๋ยวไปกดดูย้อนหลังกันได้แล้วกันนะผมวันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ก่อน